สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเพื่อนๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นเลขปฏิทินเนาะค่ะพี่น้องนะบ่แม่นค่ะเลขหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์ เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ได้พิจารณากันค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไทยรัฐงวดวันที่หนึ่งเมษายนจะพี่น้องจ้า เจ็ด เก้าห้าแปดหนึ่ง มีเลขมาให้หาตัวค่ะสำหรับเลขไทยรัฐ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ เป็นอีกหนึ่ง ที่น่าสนใจนะพี่น้องเนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ก็เลขดังเลขเด่นเลข ดังใน เฟซบุ๊ก ใน ติ๊กต็อก กับพี่น้องค่ะ สำหรับอ่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สิมาให้เบิ่ง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์แล้วก็บางกอกทูเดย์สามแบบนะคะพี่น้องเด้อ เอามาให้เบิ่งให้ชม เป็นแนวทางค่ะ อันนี้เป็นเดลินิวส์ค่ะพี่น้องค่ะเดลินิวส์ให้มาหลายตัวเนี่ยค่ะพี่น้องให้มา เจ็ดตัว มีห้ามีหกมีเจ็ด มีเก้ามีศูนย์มีสองสามเจ็ด เลขที่เพิ่นเน้นให้ก็มีเลขห้ากับเลขหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกเลขมีเข้ามีออกเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้เบิ่งเป็น แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อจ้า ยอดวิวยอดซับก็บ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย หมดกำลังใจสิหาเลขหาเบอร์มาฝากมาตอนแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของอ่าบางกอกทูเดย์ค่ะพี่น้องค่ะ ถึงไอ้ซับสิบ่ขึ้นวิวสิบ่ขึ้นก็หามาให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็มาเบิ่งผู้ใดบ่มักก็ เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับบางกอกทูเดย์มีห้ามีเจ็ดมีสอง มีศูนย์มีหนึ่ง มีห้าห้ามีสองโตค่ะพี่น้องค่ะ นี่สิเป็นหาศูนย์หนึ่งสบหึงพี่น้องหึง สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเนี่ยค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ อวยพรให้ทุกคลิปทุกคลิปก็ให้ถือๆกันทุกคนเด้อค่ะเด้อให้รวยๆรวยๆ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า เจอเลขเด็ดๆเลขแม่นๆเลขที่มันเข้าบ่อยๆดูๆก็สิเอามาฝากมาตอนคือเก่าล่ะค่ะ บ่ยอมแพ้ดอกค่ะ ผู้ใดบ่ถือก็ สู้กันต่อค่ะสู้กันกับยายวันไปนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ รวยๆเด้อค่ะ